ผักหนามเกาหลี เนี่ยครับลวกผักหนามครับผม น้ำนี่พี่น้องครับเรียบร้อยนี่ประมาณนี้ครับผม
<laughs> ย้านหมู่บ่เมาบ่
ใส่ซะก่อนนั่น เอ้ยไป สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทางบ้านอูทุกคนครับผมสาครหนุ่มอุดรแรงงานไทยในเกาหลีใต้ครับมื้อนี้ก็ทักทายพี่น้องตอนเช้านะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์หยุดงานนะครับผมก็เลยสิพาพี่น้องออกไปหาอยู่หากินหาเลาะเก็บผักมาลวกกินจักหน่อยเลาะเก็บผักหนามครับพี่น้อง ผักหนามที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าดอกคุรุปนะครับผมดอกคุรุปซึ่งเป็นผัก ฤดูกาลนะครับปีหนึ่งได้กินแค่ครั้งเดียวนะครับนี่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ ฟาร์มอยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเก็บแล้วก็เอาไปลวกนะครับก็ติดตามรับชมกันนะครับพี่น้องครับแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับก็จะมีคลิป ให้พี่น้องชมตลอดนะครับ หม่องเก็บก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับพี่น้องบ่ไกลเดี๋ยวเราสิออกไปเก็บอากาศตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่พุ่นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปเก็บ แต่ว่าสิเก็บตอนนี้ก็สิลวกกินตอนแลงแต่ว่าก็สิพยายามเอาคลิปตัดต่อให้มัน ร่วมกันนะครับผมเพราะว่าซึ่งว่ามื้อนี้ก็สิมีกิจกรรมทำนิดหน่อยแต่ว่าก็สิไปเฮ็ดคลิปลวกอีกตอนหนึ่งกับตอนแลงอ่ะติดตามรับชมครับเดี๋ยวพาไปเก็บครับผมไป นี่ครับพี่น้องครับ ต้นผักมันสิเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ยอดมัน เป็นประมาณนี้แหละครับผมนี่ เราก็สิเด็ดเอา นี่ สิแตกออกไหมเห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับเป็นผัก ตามฤดูกาลนะครับผมปีหนึ่งนี่ได้กินแค่ครั้งเดียวเพราะว่าจักหน่อยเนี่ยบ่มียอดแล้วก็สิออกมาเป็นใบจังซี่ล่ะนี่ก็เริ่มแก่แล้วครับนี่ เริ่มแก่แล้วครับ เก็บ นะครับนะได้อยู่หน่อยๆนะ อ่าฮะยังรอเก็บ เนี่ยครับผักหนาม ดอกคุรุปนะเกาหลีเขามักกินนะครับผม ก็สิ เก็บแล้วก็สิเอาไปลวกนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว
เรื่องว่าสิเป็นลวก
วันนี้จัดเมนูลวกผักหนามครับมาเฮ็ดคลิปตามสัญญา ดูงามปะ
งาม
งามคักวะอ๋อตัวพุ่นน่ะต้นยอดใหญ่ๆเอามาลวกครับผม
หน่อยๆนี่
ครับอ๋อต้นยอดงามพุ่นน่ะ สวยๆ
เพราะมันเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ได้อยู่แต่ว่ากินมันสิพอ I am สั้นเด้อ
ล้างดีๆล้างดีๆได้ เถอะ
I am สั้นเด้อ ของแท้ โอ้พอกระเทือน
งามนะ
เนาะ
โอ้หอมอ่ะ
พอกระเทือนเนาะ
ผักหนาม
มันลวกแล้วมันหน่อยๆนึงเด้
รสชาติคือกันกับผักหนามบ้านเราล่ะหินคือกันล่ะ ลักษณะนี้ครับ เป็นยอดเป็นยอดนะ ลวกมาแล้วก็เหลือน้อยได้น้อยเดียวเนี่ยเนาะ
โอ้ย ได้หน่อยเดียว มันบ่ได้หลายเลยนี่
น้ำเดือดได้ที่เรียบร้อย เดี๋ยวล้างผักแล้วเอามาลงครับผม ดีๆ นะ ดีๆ นะ ล้างทำความสะอาดสักหน่อย เพราะว่า
ทั้งเย็นทั้งร้อน
ผักหนามเกาหลี เนี่ย มา จัดเลย ครับ ลวกผักหนามครับผม นี่ละ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปตามสัญญาละ
หม้อน้อย
โอ้โห แจ๋ว
แจ๋วเลยนี่ พอดีเลยเนาะ
งามเนาะ น้ำมันนิดลง โอ้ แต่ยอดงามเนาะ
นี่
อ่ะ เรียบร้อย
จักหน่อยก็พริกแล้วบัดนี้
ไฟนี่อัดเข้าไปเลยเนาะ
นี่
นี่ครับ ลวกน้ำพี่น้องครับ เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ สวยๆ เลย แต่ยอดงามๆ วันนี้เฮ็ดเมนูลาบไก่
เห็นบ่ การล้างออกมา
เห็นบ่
ล้างออกมาก็
มันก็บ่ดำหลาย
ถูก ถ้าบ่ล้างนี่ปุ๊บ อุ้ย มันก็คักเนาะ เนี่ย
ครับ
ไป หมดเลยนี่ เอาละ <laughs> ยันหมู่บ่เมาบ่ <laughs> โอ้ งามเลยล่ะ
โอ้ สวยงาม
บ่ได้บ่เล่นเลย
ลวกผัก เอา ผักมันจะบ่นุ่ม ใส่ซะก่อน นั่น เอ้ย ไป เรียบร้อย ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลวกผักน้ำนี่ละ ประมาณนี้ครับผม